ตัวอย่างผู้ชายที่เที่ยวไปเที่ยวโสเภณีอย่างเงี้ยผิดศีลข้อสามไหมครับ
อืม ในครั้งพุทธกาลเนี่ยมีหญิงงามเมืองก็คือมีโสเภณีเหมือนกัน นะ
ครับ
ใช่ไหม ตอนนี้ เราต้องดูว่า คำว่าโสเภณีในครั้งพุทธกาลเนี่ยเขาเต็มใจนะ แต่โสเภณีณปัจจุบันเนี่ยโยม โอ้โหหลากหลายโยมจะรู้ได้ไงว่าที่เราไปอยู่กับโสเภณีคนเนี้ย เขาสมัครใจ หรือเขาไม่ถูกค้ามนุษย์ หลอกลวง ซื้อมา ใช่ไหมไม่ได้เต็มใจ ถูกกักขังหน่วงเหนี่ยว คือมันมันเยอะมากอ่ะมันเลยทำให้พิจารณายากตรงนี้นะ
ครับ
อืม
อย่างยกตัวอย่าง ชายหนุ่มหญิงสาวเรียนจบแล้วทำงานแล้วชอบพอกัน
อ่าฮะ
ลึกซึ้งกันแต่ยังไม่แต่งงาน
อ่าอ่า
อย่างนี้ผิดศีลครับ ถ้าเคสอย่างนี้
โยมก็ต้องดูว่าอ่า <coughs> เขา มีธรรมรักษาไหมเขารักษาอุโบสถอยู่แปดประการอยู่ไหมอ่าธรรมรักษา นะ อ่าเป็นหญิงในศีลหมายไหม มีใครคล้องจองมั่นหมายเขาไว้ไหม นะ มารดารักษาบิดารักษาไหมญาติรักษาไหม อย่างเนี้ยอ่า
รักษาหมายถึงห่วงหรือว่า ยังให้เงินใช้อยู่อย่างนี้ครับ
อ่ารักษาเนี่ยอ่าอันนี้เริ่มกินความเข้ามาลึกนิดหนึ่งนะ รักษาเนี่ยอาตมามองในแง่ของ เขาเขายังดูแลอยู่คือเขายังปกครองตัวเองไม่ได้อะนะ แต่ถ้าพูดถึงว่า หวงแหนเนี่ยยันตายก็หวงแหนนะ คือ จนแก่อะ พ่อแม่ก็หวงลูกนะ คือความผูกพันตรงนี้มันยากอะ ใช่ไหม อ่าเราก็เลยเลยก็คิดมาพินั่งพิจารณากันอยู่เหมือนกันน่ะนะ ก็มาพิจารณาว่าต้องอยู่ในเหมือนอยู่ในการปกครองอ่ะยังอยู่ในการปกครองเขาอยู่นะ อ่า คิดว่าประมาณนี้นินทา
นินทาคือ พูดถึงผู้อื่นในแง่ไม่ดีทั้งจริงและไม่จริงแต่ว่าไปพูดลับหลังเขาอันนี้นิยามถูกต้องใช่ไหมครับ
อืม อ่า อ่าก็คือนำคำ ฝ่ายนี้มาบอกฝ่ายโน้นเวลาเรานินทาต้องนินทากับอีกคนหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ก็คือเอาฝ่ายนี้มาบอกฝ่ายนี้ อ่าเอาอีกคนหนึ่งมาบอกอีกคนหนึ่ง
ทั้งจริงและก็ไม่จริง
อ่าจริงไม่จริงก็
แต่พูดให้สนุกปาก
ไม่รู้ล่ะ ใช่
อ่าอย่างนี้เรียกนินทา
ใช่ อ่า
การนินทานี้ผิดศีล สี่ข้อข้อสี่ใช่ไหม
นินทาไม่มีไม่มีในข้อสี่นะ
หมายถึงว่า
อ่า มันอยู่ในสัมมาวาจามากกว่า
พูดเพ้อเจ้ออย่างเงี้ยอย่างนั้นไหม
พูดเพ้อเจ้อ
การนินทาคือการพูดเพ้อเจ้อใช่ไหม
เพ้อ เพ้อเพ้อต้องต้องดูลักษณะของการพูดคือคือเราต้อง เอ่อเราไม่รู้ว่าคำพูดคนนั้นมีเนื้อหาอะไร แต่คำพูดนั้นเวลาถ้าโยมต้องการจับโยมต้องเอาไปจับในนิยามของแต่ละสัมมาวาจา ว่าสัมมาสัมผัปปลาปะเนี่ยคือคำพูดที่อ่า เป็นวาจาที่มีที่โปรยประโยชน์ทิ้งเสีย เป็นวาจาที่ไม่มีที่ตั้งไม่มีที่อ้างอิงไม่มีเวลาจบไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่สมควรแก่เวลา อย่างเงี้ย อ่าไม่มีที่ตั้งไม่มีที่อ้างอิงคำพูดนั้นโปรยประโยชน์ทิ้งเสียไม่เกิดประโยชน์อะไร เป็นอย่างนี้หรือเปล่าดังนั้นเวลาใครพูดมาคำหนึ่งปุ๊บเนี่ยถามว่าเป็นคำอะไรไม่รู้เอาไปจับก่อน นิยามของแต่ละอันมีแล้วใช่ไหมเข้าในนิยามอันไหนก็คืออันนั้น เข้าใจไหมอ่า
แล้วพระพุทธองค์ได้ตรัสว่า คนที่ไม่โดนนินทาไม่มีในโลกใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
อยากรักษาศีลข้อสี่ให้ดีอย่างนี้ครับแต่ว่านิสัยเป็นคนชอบพูด ตลกชอบเฮฮาเล่นมุกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อย่างนี้มันจะทำให้ศีลข้อสี่ด่างพร้อยไหมครับ
ก็เป็นธรรมดาก็ด่างพร้อยบ้าง นะ
แสดงว่าอาชีพตลกอะไรอย่างนี้ก็ก็รักษาศีลข้อนี้ได้ไม่ดีโดยอาชีพอย่างนี้
อ่า อ่าใช่ใช่
ไปด่างพร้อยในเรื่องของ
ใช่
เพ้อเจ้อใช่ไหมครับ
สัมผัปปลาปะอืมสัมผัปปลาปะคือพูดเพ้อเจ้อ
แต่ว่าเวลาเขาพูดก็มีคน
นะ
happy กับเขาเนี่ยครับไม่ได้ไปเดือดร้อนใครมัน
ใช่
ผิดได้ไงครับ
ใช่ ก็คำว่าผิดเนี่ยมันไม่ใช่ว่า มันไม่ใช่ว่าเอ่อต้องเดือดร้อน คนนั้นคนนี้ต้องเดือดร้อนเท่านั้นนะแต่คนคนนี้ยังไม่พ้นจาก จากกาม ยังพอใจในกามยังพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ซึ่งถ้ายังพอใจอยู่คุณก็เป็นอาคามีคือคุณต้องกลับมาสู่กามภพ และการกลับมาสู่กามภพ เหตุปัจจัยโยมแค่นี้อันเดียวไหมล่ะแล้วที่เหลือโยมบริสุทธิ์หมดไหมก็ไม่ใช่ และเมื่อโยมกลับมาสู่กามภพมันมีตั้งแต่นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย มนุษย์เทวดากามภพ มันมีความเสี่ยงมันยังไม่หลุดไง ใช่ไหม แต่นั้นวิบากอย่างเบาก็คือวาจาที่ไม่มีใครเชื่อถือ แต่วิบากอย่างหนักคือนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย นะจิตโยมก็จะฟุ้งไงเวลาโยมเพ้อเจ้อมากๆโยมจะรู้สึกว่านั่งสมาธิแล้วสงบยากมันฟุ้ง ใช่ไหม เราก็เห็นว่าโทษของมันมีใช่ไหมอ่าเนี่ย
สรุปคนที่ชอบพูด entertain ชอบพูดตลก
อือฮึอือฮึ
ก็จะรักษาศีลข้อสี่ได้ไม่บริสุทธิ์
อ่าก็จะยากขึ้น
ก็จะยากขึ้น
ไม่ใช่ข้อสี่สัมมาวาจา